ลุกลามกองถ่าย เฉลยแล้วใครคือดาราติดโควิด หลังเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ครั้งล่าสุด และเริ่มแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วในขณะนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากคลัสเตอร์ผับที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปรวมตัวกันเป็นจำนวนมาก ทำให้หลายๆคนไม่ทันระวังตัวจนติดโควิดไม่รู้ตัว ซึ่งวงการบันเทิงก็มีประเด็นร้อนเรื่องโควิดอีกครั้ง เมื่อมีข่าวว่านักแสดงตัวประกอบรายหนึ่ง ซึ่งร่วมเล่นละครสงครามดอกไม้ทางช่อง GMM 25 ติดเชื้อโควิด-19 ส่งผลกระทบกับนักแสดงและทีมงานกองละครอย่างมาก หนึ่งในนั้นคือตุ๊กเดือนเต็ม ซึ่งเป็นนักแสดงละครในเรื่องนี้ ก็ได้รับผลกระทบเต็มๆ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพและข้อความของนักแสดงรายดังกล่าวที่ติดเชื้อโควิดพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าตามที่เป็นข่าวว่ามีตัวประกอบติดเชื้อโควิดและมาทำงานในกองถ่าย สงครามดอกไม้เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 64 ที่ผ่านมา ขณะนี้ผ่านมาแล้ว 14 วันเครียดเลยค่ะ และเพิ่งทราบข่าวตอนหัวค่ำนี้เอง ถือว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง และพร้อมแสดงความรับผิดชอบเพื่อความสบายใจต่อตัวเองและผู้ใกล้ชิด พรุ่งนี้เช้าจะไปตรวจที่โรงพยาบาลค่ะ ผลตรวจเป็นอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะคะ ด้านลูกเกดเมทินีหนึ่งในนักแสดงละครเรื่องนี้ และถ่ายรูปกับนักแสดงที่ติดเชื้อโควิด ก็ได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ผ่าน IG ส่วนตัวว่า เนื่องจากมีนักแสดงที่อยู่ในกองละครที่เกดเล่น ได้รับเชื้อโควิด-19 จากคนรู้จักในวันที่ 28 มีนาคม 64 และมีการโพสต์รูปที่เกดได้ถ่ายรูปคู่กับน้องนักแสดงคนดังกล่าว เกดขอชี้แจงดังนี้ วันสุดท้ายที่เกดและน้องได้เจอกัน คือวันที่ 23 มีนาคม 64 ซึ่งเป็นเวลา 5 วันก่อนที่น้องจะได้รับเชื้อเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ตัวเกดจะไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล แล้วจะนำผลมาแสดงให้ทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ ขอบคุณมาณที่นี้ และล่าสุดกองละครสงครามดอกไม้ ก็ได้โพสต์ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว โดยบอกว่าสืบเนื่องจากกรณีที่มีข่าวว่านักแสดงสมทบหญิงท่านหนึ่งที่ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด-19 ในวันที่ 5 เมษายนนั้น ได้มาร่วมเข้าฉากในกองถ่ายสงครามดอกไม้ ซึ่งข้อมูลที่ออกไปมีความคลาดเคลื่อนหลายอย่างทางกองจึงขอชี้แจงในข้อเท็จจริงดังนี้ นักแสดงสมทบท่านนี้ได้มาทำงานที่กองในวันที่ 23 มีนาคม 64 ทั้งนี้จากไทม์ไลน์ของน้องคนนั้น คือได้มีการพบปะเพื่อนผู้ที่ติดเชื้อในวันที่ 28 มีนาคม 64 ซึ่งเป็นหลังจากที่มาทำงานที่กองของเรา แต่เหตุที่เกิดขึ้นทางผู้จัดละครรวมถึงนักแสดงและทีมงานทุกท่านไม่ได้นิ่งนอนใจ จึงได้มีการไปตรวจเชื้อโดยทันทีที่ทราบข่าวเพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของทุกฝ่าย อีกทั้งได้สั่งระงับการออกกองถ่ายไปก่อน จึงแจ้งมาเพื่อให้เข้าใจตรงกันโดยทั่วทั่วและขอขอบพระคุณในความห่วงใยและเป็นกำลังใจที่ส่งมาถึงพวกเราในทุกช่องทาง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ